เมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เราจะเห็นสำนักข่าวหลายสำนัก ลงข่าวเกี่ยวกับคลัสเตอร์บอมบ์หรือระเบิดลูกปรายที่สหรัฐยืนยันแล้วว่าจะมีการจัดส่งให้กับยูเครนอย่างแน่นอน วันนี้ช่องรู้แล้วเหยียบไว้ เลยจะขอใช้โอกาสนี้พาทุกคนไปรู้จักกับคลัสเตอร์บอมบ์ที่ถือได้ว่าเป็นอาวุธต้องห้ามที่ในหลาย ๆ ประเทศก็แบนอาวุธชนิดนี้ด้วย เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นอาวุธต้องห้าม แล้วทำไมยูเครนถึงอยากได้ขนาดนั้น วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันค่ะ คำถามแรกเลย คลัสเตอร์บอมบ์คืออะไร คลัสเตอร์บอมบ์เป็นระเบิดชนิดหนึ่งที่ประกอบไปด้วยระเบิดลูกเล็กๆ ที่บรรจุอยู่ภายในหลายลูกด้วยกัน การใช้ก็มีด้วยกันหลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงจากเครื่องบิน หรือยิงจากภาคพื้นดิน หรือในทะเลขึ้นสู่กลางอากาศ เพื่อปล่อยกระสุนย่อยนับสิบหรือหลายร้อยนัด ซึ่งสามารถกระจายเต็มพื้นที่จนถึงขนาดสนามฟุตบอลเลย ใครก็ตามที่อยู่ในพื้นที่การโจมตีของคลัสเตอร์บอมบ์ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือน ก็มีโอกาสสูงที่จะเสียชีวิต หรือได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ โดยทั่วไปแล้วชนวนของระเบิดย่อยแต่ละนัด จะถูกเปิดใช้งานก็ต่อเมื่อมันดิ่งลงมาสู่พื้นดิน เพื่อที่จะระเบิดเหนือพื้นดินค่ะ แต่บ่อยครั้งที่ระเบิดเล็กๆ เหล่านี้ไม่ทำงานตามที่ออกแบบไว้ และมันก็จะตกลงสู่บนพื้นดินโดยไม่เกิดการระเบิด นี่ก็ถือว่าอันตรายมากๆเลยค่ะ เพราะการที่มันไม่ระเบิด นั่นแปลว่าในวันข้างหน้าอาจจะมีคนไปเจอแล้วหยิบมาเล่น ซึ่งระเบิดลูกเล็กๆ พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะระเบิดขึ้นอีกครั้งแน่นอน ฉะนั้นจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมกว่า100ประเทศเขาถึงแบนเจ้าระเบิดชนิดนี้กันนะคะ ทั้งนี้รวมไปถึงสหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส และเยอรมนี ที่ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาระหว่างประเทศด้วย อนุสัญญาว่าด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์แบบกลุ่ม Convention on Cluster Munition ที่ออกกฎหมายห้ามการใช้หรือสะสมอาวุธเหล่านี้ เนื่องจากผลกระทบต่อประชากร พลเรือน โดยไม่เลือกปฏิบัติ เด็กๆมักจะได้รับบาดเจ็บเป็นพิเศษ เนื่องจากลูกระเบิดมีลักษณะเหมือนของเล่นชิ้นเล็กๆ ที่ถูกทิ้งไว้ในบริเวณบ้านพักอาศัยหรือในไร่นา และมักถูกหยิบขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะ ถึงจะมีประเทศที่แบนระเบิดชนิดนี้ไป แต่ในอีกทางหนึ่งก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ยังต้องการระเบิดชนิดนี้ค่ะ และล่าสุดประเทศที่เรากำลังจะพูดถึงนั่นก็คือยูเครนและรัสเซีย อย่างที่คนทั่วทุกมุมโลกทราบกันเป็นอย่างดี ว่าทั้งรัสเซียและยูเครนเอง ต่างก็มีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์มารบตอบโต้กันมานานแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ได้มีการลงนามในสนธิสัญญาห้ามแต่อย่างใดค่ะ ทั้งนี้ก็รวมไปถึงสหรัฐด้วยที่ไม่ได้ลงนามในสนธิสัญญา แต่ก่อนหน้านี้เคยมีคนวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ในการใช้ขีปนาวุธของรัสเซียด้วยนะคะ มีรายงานว่าการใช้คลัสเตอร์บอมบ์ของรัสเซียมีระเบิดที่ด้านอยู่ถึง 40% ด้วยกัน นั่นหมายความว่าระเบิดลูกเล็กๆอีกจำนวนมากยังคงเป็นอันตรายต่อภาคพื้นดินทั้งในปัจจุบันนี้และในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะคำถามต่อมาทำไมยูเครนถึงอยากได้คลัสเตอร์บอมบ์นัก กองกำลังของยูเครนได้ใช้กระสุนปืนใหญ่จนเหลือน้อยเต็มที สาเหตุก็เป็นเพราะว่าทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยมีการสู้รบกันมานานมากๆแล้ว ฉะนั้นพวกอาวุธต่างๆมันก็ร่อยหรอหายไปเป็นจำนวนมากด้วย โดยเฉพาะสมรภูมิทางตอนใต้และทางตะวันออกของยูเครนนั้นแทบจะไม่มีกระสุนหลงเหลืออยู่แล้ว พวกเขาจึงจำเป็นที่จะต้องใช้ปืนใหญ่มาเป็นอาวุธหลักแทน แถมพันธมิตรทางตะวันตกของยูเครนเองก็ไม่สามารถให้การสนับสนุนกระสุนหรือขีปนาวุธให้เพียงพอต่อความต้องการได้ นั่นจึงทำให้ยูเครนต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ค่ะ ยูเครนจึงหันไปพึ่งพาสหรัฐ เมื่อปืนใหญ่กลายมาเป็นอาวุธหลัก มันก็ยิ่งทำให้กระสุนปืนใหญ่ขาดแคลนเข้าไปอีก ยูเครนจึงได้ขอให้สหรัฐจัดส่งคลัสเตอร์บอมบ์มาให้ เพื่อนำไปใช้โจมตีทหารราบของรัสเซียที่ประจำการอยู่ตามหลุมกำบังตัว และต้องการเอาชนะความเสียเปรียบในด้านกำลังคนและปืนใหญ่ด้วยค่ะ ในอีกด้านหนึ่งหลายๆคนก็บอกว่ายูเครนเนี่ยไม่มีความจำเป็นสำหรับอาวุธเหล่านี้เลย โดยให้เหตุผลว่าอาวุธทั่วไปประเภทต่างๆก็สามารถทำงานได้เช่นกัน และคำถามสุดท้ายคือการตัดสินใจของสหรัฐในครั้งนี้จะมีผลอย่างไรตามมาบ้าง ผลกระทบในทันทีคือการทำลายพื้นฐานทางศีลธรรมของวอชิงตันในสงครามครั้งนี้ค่ะ ซึ่งความเคลื่อนไหวของสหรัฐในครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นความเสแสร้งของสหรัฐด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐเองก็เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์การใช้ระเบิดคลัสเตอร์บอมบ์ของรัสเซียด้วยล่ะค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นการตัดสินใจที่จะจัดหาคลัสเตอร์บอมบ์ให้ยูเครนอาจจะทำให้วอชิงตันต้องมาขัดแย้งกับพันธมิตรทางตะวันตกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะมีการแตกแยกใดๆในกลุ่มพันธมิตร นั่นเป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินต้องการอย่างที่สุด ก็ถ้าสมมติว่ามีการแตกแยกกันขึ้นมาจริงๆ สงสัยปูตินคงจะยิ้มหวานน่าดูเลยนะคะเนี่ย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม สหรัฐก็ได้ตัดสินใจลงไปแล้ว ว่าจะส่งคลัสเตอร์บอมบ์ไปให้กับยูเครน ทีนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ว่าการตัดสินใจของสหรัฐในครั้งนี้ มันจะมีผลกระทบต่อวอชิงตันมากหรือน้อยแค่ไหนค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคลัสเตอร์บอมบ์เป็นยังไงกันบ้างคะ แอดหวังว่าทุกคนคงจะได้รู้จักกับระเบิดชนิดนี้กันมากขึ้นแล้วนะคะ และถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมมากดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะ วันนี้เราก็คงจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ